เมืองแสนหวี เมืองแสนหวีในมีเนอเจเวียงเมืองใต้เจดอนลาเชียวเมืองแสนหวีตั้งกวางมีหนึ่งเหงสองปากเศร้าสี่จุดแปดปันมนกิโลเมตรหน้าลินสูงเลินน้ำปางหลายสามเหงเจ็ดปากเจ็ดสิบทัดในเวียงมีไว้สี่ปอกสามสิบสองเอิงโหนับกวนไต้อันคาดล่ามไว้ห้าหมื่นหกเหงหกปากหกสิบสองปอเตสอนป้าพี่น้องต่างเศร้าคืออันอยู่โฮมจ้อมกันแต่นำหนากำน้ำเตนับยำศาสนาพุทธภายห้องติดซับโกดขายภายออกติดซับกุนหลงภายจ้านติดซับลาโชภายตกติดซับนำตูกนคืออันอยู่เศร้าซ้อมกันไต้คางแข่ว่าลาหูโกก้างลีซอลอยเจอในมีสายน้ำหลายหลายสายลัดลงมากำน้ำเตเฮ็ดกินการสนไห้นาเลี้ยงสัตว์และเฮ็ดการค้าขายป้อเปลี่ยนเนอไห้นาก็เตฝึกหวานเจอพันเข้าเข้าห้าวเข้าห้าวกลางเข้ากลางอ่อนเข้าเสียงเข้าสร้างหอมเข้าหมูสีเข้าผังเฮกเข้าหางของเข้ากลางของเข้าอ่านหอมเข้าหางปอดเข้าหางยาวงาโถลิ้นอ้อยแตงตำบูเข้ากาบโซนยางโซนหมอกโซนหมากกูเมียวเมียวเตกับสืบก้าขายตั้งเมืองเขเมืองมานอองตีลีสวนเจอแอวแหล่อันกึกปืนหนึ่งวางหอคำสองจองมูถาดสามกองมูมนสี่น้ำตกตาดห้าฟ้าใหญ่จ้องเปียงอ้อยหกจ้องฟ้าหลงจ้องกลางเจ็ดหนองโมโฮเวงแปดกองมูเก่าแก่อันมีเนตึกสอนเหล็กวัดสุวรรณารามะจ้องคำเก้าต้นไม้กำก่อสองต้นตีโหเมืองสิบจ้องฟ้าหลงมุงเมืองกุนกอกสิบเอ็ดเจอูจ้องฟ้าหลงวัดเจแก้วสิบสองตั้งหางลีลอยซ้ายหมุนเจอในเมืองแสนวีในย้อนเปลี่ยนเมืองขุนหอคำปานสืบปานเปลี่ยนตีอันกึกปืนในเมืองไต้แลภาษาศาสนาฝ่ายฟิงแงฟิงทุงก่อลิกไล่แลฟิงแงไต้ก่อเปลี่ยนอันเฮอเฮืองเปิงเสือกวนกามกึนน้ำน้ำลีกินลินลีอยู่เปลี่ยนตีอันสายามวนซื้อแต่แต่เมืองแสนหวีเปลี่ยนเมืองอันอยู่ในวงกลางเมืองเขและเมืองมานปอลูกตั้งกดขายหมู่เจนำคำเมืองเมากุนหลงโหปังเมืองเขลงมาในจึงเสียนตั้งตีไลลัดเข้าในเมืองแสนหวีปอลูกตั้งเมืองมันเวียงเหลือปางอู้หนองเขียว สีป้อจอกแม่ลาเซียวขึ้นกว่าสู้เมืองเขก็เตไลกว่าสายเส้นตั้งเมืองแสนวีในแลเมืองแสนวีในสั่งเป็นตีอันกวน